อ่ะมาดูผู้สื่อข่าวรายงานค่ะพรรคกล้าธรรมเปิดตัวพรรคอย่างเป็นทางการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาไปเปิดตัวคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์เป็นหัวหน้าพรรคส่วนเลขาพรรคคือนายสัจวิทย์ลีลาวนิชแต่พรรคเนี่ยยังไม่มีสสแต่ว่าตัวของคุณนฤมลเนี่ยได้โควต้าใช่ทางฝั่งของพรรคพลังประชารัฐที่แยกออกไปจากพลังประชารัฐอีกทีหนึ่ง
อืม ได้เป็นรัฐมนตรี ยังแยกไม่เสด็จ
เป็นโปรกับคอนไง
เออเออเออ
นี่เป็น พลังประชารัฐฝากฝั่งรัฐบาลค่ะยังไม่มีสสแต่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวนะคะเพราะมี2สสของพรรคเล็กจะตามมาสังกัดพรรคกล้าธรรมค่ะ
อืม
หนึ่งในนั้น นายชาวริศขจรพงศ์กีรติเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังสังคมใหม่ อีกคนหนึ่งคือนายกฤติทัศน์แสงธนโยธินเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคใหม่ ทั้งนี้หลังจากพรรคกล้าธรรมเนี่ยมีสสถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยสภาเขาก็จะเอาป้ายพรรคอะไปวางเอาไว้ในการประชุมสสไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามีสสแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
สองคนนี้ก็จะไปนั่งหลังป้ายพรรคนี้
ใช่ว่าเอาล่ะฉันมีสสแล้วนะจ๊ะ
อืม